เสียงเพลงเบาๆลอดออกมาจากห้องเก็บของมืดสลัว อีธานแบล็กวูดซีอีโอหนุ่มมหาเศรษฐีหยุดยืนหน้าประตู คิ้วเข้มขมวดแน่นเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าขยับไปมา เสียงเสียดสีของรองเท้ากับพื้นดังเป็นจังหวะ เขาไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ใครบางคนกำลังเต้นอยู่ข้างในนั้น เขายกมือจับลูกบิดประตูอย่างช้า ฮ่าฮ่า เสียงเพลงดังขึ้นเล็กน้อย เนื้อร้องสดใสขัดกับบรรยากาศเย็นเยียบของโกดังเก็บของบริษัท อีธานผลักประตูออกเบา ฮ่าฮ่า ดวงตาคมกริบเบิกกว้างเมื่อเห็นภาพตรงหน้า คลาร่าเลขาส่วนตัวของเขา หญิงสาวผู้มักจะซุ่มซ่ามตกใจง่ายและพูดติดอ่างเวลาเครียด กำลังเต้นอย่างสุดเหวี่ยง แขนแกว่งไปมาขาย่อต่ำแล้วดีดตัวขึ้น ผมยาวสีน้ำตาลแกว่งไปตามจังหวะ เธอหมุนตัวอย่างคล่องแคล่วราวกับลืมโลกภายนอกไปสิ้น และเธอก็หันมาเจอเขา ดวงตากลมโตเบิกกว้างริมฝีปากเผยอาค้าง ร่างทั้งร่างแข็งทื่อราวกับถูกสาป อีธานยังคงยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงอย่างไม่ทราบสาเหตุ เขาควรจะโกรธควรจะตำหนิ แต่ทำไมถึงละสายตาจากเธอไม่ได้ คลาร่าถอยหลังไปติดชั้นวางของ มือสั่นๆยกขึ้นปิดหน้าอกที่หอบเบา ฮ่าฮ่า ท่านประธาน เสียงเธอสั่นระริกแทบเป็นเสียงกระซิบ อีธานก้าวเข้าไปใกล้ ความเงียบปกคลุมทั่วห้อง เสียงเดียวที่ดังชัดเจนคือเสียงหัวใจของเขาเอง คลาร่ากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก แก้มร้อนเผาจนแทบลุกเป็นไฟ เธอไม่กล้าสบตาเจ้านายหนุ่ม อีธานยืนอยู่ตรงหน้าดวงตาคมจับจ้องไม่กระพริบ บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้ง อึดอัดจนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน คุณ อีธานเอ่ยเสียงต่ำ คลาร่าสะดุ้งเฮือกหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก ฉัน ฉันแค่ เธอพยายามจะอธิบาย แต่สมองกลับว่างเปล่า ขาเธอสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ อีธานจ้องเธอเขม็ง ริมฝีปากเม้มแน่นราวกับกำลังควบคุมอารมณ์บางอย่าง คุณกำลังทำอะไรในนี้ น้ำเสียงเขาเรียบแต่ดวงตากลับมีประกายบางอย่างแฝงอยู่ คลาร่าขยับตัวเล็กน้อย แต่ชั้นวางของด้านหลังทำให้เธอถอยหนีไม่ได้ ฉัน ฉันแค่ พักเบรกค่ะ เธอหลุบตาลงมองปลายเท้าของตัวเอง แต่เธอรู้สึกได้ว่าอีธานยังคงจ้องอยู่ สายตานั้นหนักหน่วงจนทำให้เธอหายใจไม่ออก อีธานก้าวเข้าไปอีกก้าว ระยะห่างระหว่างทั้งสองลดลงจนรับรู้ถึงไออุ่นของกันและกัน หัวใจของคลาร่ากระหน่ำเต้น เธอเผลอกลั้นหายใจเมื่อเห็นรอยยิ้มบางๆที่มุมปากของเขา คุณเต้นเก่งกว่าที่ฉันคิดนะ เสียงเขาทุ้มต่ำแฝงไปด้วยแววขบขัน คลาร่าเงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ ท่านประธานกำลังล้อฉันเล่นเหรอคะ เธอพึมพำเสียงเบาแต่ในใจเต้นโครมคราม อีธานไม่ได้ตอบ แต่สายตาของเขากลับอ่อนโยนขึ้นอย่างน่าประหลาด บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไป จากความอึดอัดกลายเป็นความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะอธิบาย หัวใจของคลาร่ากำลังสั่นไหว และเธอรู้ดีว่า เธอไม่ได้เป็นคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ อีธานมองคลาร่ารอยยิ้มมุมปากของเขากว้างขึ้นเล็กน้อย แต่แววตากลับลึกล้ำจนคลาร่าขนลุกวาบ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้านายถึงมองเธอแบบนั้น หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ฉันไม่ได้ล้อเล่นอีธานพูดเสียงทุ้ม คุณดู มีชีวิตชีวาดีนะเวลาที่เต้น คลาร่ากลืนน้ำลายมือกำชายเสื้อแน่น เธอไม่รู้ว่าควรจะตอบยังไง ฉันไม่คิดว่าจะมีใครมาเห็น เธอพึมพำเสียงเบาหัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด อีธานเลิกคิ้วดวงตาเปล่งประกายอย่างน่าประหลาด งั้นเหรอ เขาก้าวเข้าไปใกล้อีกก้าว คลาร่าถอยหลังอัตโนมัติ แต่แผ่นหลังกลับชนกับชั้นวางของอีกครั้ง ไม่มีทางหนีอีกแล้ว อีธานยืนอยู่ตรงหน้าเธอใกล้จนได้กลิ่นน้ำหอมจางๆจากตัวเขา กลิ่นหอมที่เธอได้กลิ่นทุกวันแต่วันนี้กลับรู้สึกว่ามันรุนแรงกว่าปกติ แล้วทำไมคุณถึงมาเต้นในห้องเก็บของ เขาถามเสียงนุ่มแต่แฝงไปด้วยความอยากรู้จริง ฮ่าฮ่า คลาร่ากระพริบตาปริบๆสมองพยายามประมวลผล แต่เธอไม่สามารถโฟกัสอะไรได้เลยนอกจากใบหน้าคมของเขาที่อยู่ใกล้เกินไป ฉัน ฉันแค่ เธอพยายามพูดออกมาแต่เสียงกลับติดขัด อีธานโน้มตัวลงมาเล็กน้อย สายตาของเขาล็อกเข้ากับดวงตาของเธอ คุณชอบเต้นเหรอ เขาถามเสียงแผ่วเบาจนเหมือนกระซิบ คลาร่าหายใจสะดุดใบหน้าร้อนวูบ ค่ะ เธอตอบเสียงสั่น อีธานมองเธออยู่ครู่หนึ่งก่อนที่รอยยิ้มบางๆจะปรากฏขึ้นบนใบหน้า งั้น เขาหยุดพูดไปชั่วขณะราวกับกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง ทำให้ฉันดูอีกสิ ดวงตาคลาร่าเบิกกว้างทันที เธอแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน มา หมายถึงตอนนี้เหรอคะ เธอถามเสียงหลง อีธานพยักหน้า ใช่ตอนนี้ น้ำเสียงเขาไม่ได้ออกคำสั่งเหมือนปกติ แต่มันมีบางอย่างที่ทำให้เธอไม่อาจปฏิเสธได้ คลาร่ากลืนน้ำลายรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะเป็นลม ให้เธอเต้น ต่อหน้าเจ้านายตัวเอง ในห้องเก็บของอันเงียบสงัดแบบนี้เหรอ คลาร่ายืนตัวแข็งใจเต้นระรัวจนแทบหลุดออกมา ให้เธอเต้นต่อหน้าเขางั้นเหรอ ไม่มีทาง ท่านประธานฉัน ฉันคิดว่า เธอกำลังจะหาข้ออ้างแต่ดวงตาคมคู่นั้นยังจ้องเธอไม่วาง อีธานไม่ได้พูดอะไร แต่แววตาของเขาเหมือนกำลังรอคำตอบ เหมือนเขาอยากเห็นจริง ฮ่าฮ่า คลาร่าหายใจลึกพยายามควบคุมตัวเอง เธอจะปฏิเสธเขาตรงๆได้ยังไง อีธานแบล็กวูดซีอีโอผู้ทรงอิทธิพลที่สุดของบริษัท คนที่ทำให้ทุกอย่างรอบตัวดูเคร่งขรึมและจริงจังตลอดเวลา แต่ตอนนี้เขากลับยืนอยู่ตรงหน้าเธอพร้อมสายตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง คลาร่ากัดริมฝีปาก มือเย็นเฉียบทั้งที่ร่างกายกลับร้อนวูบ ก็ได้ค่ะ เธอพูดออกมาเบา ฮ่าฮ่า อีธานเลิกคิ้วเล็กน้อยมุมปากยกขึ้นอย่างพอใจ แต่เขายังคงยืนกอดอกรอให้เธอเริ่ม คลาร่าหลับตาแน่นพยายามข่มความอายที่แล่นพล่านไปทั่วร่าง เธอยกมือขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เริ่มขยับเท้าไปตามจังหวะที่ไม่มีอยู่จริง ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีอะไรเลยนอกจากความเงียบกับสายตาของเขาที่จับจ้องมา เธอรู้สึกเหมือนเวลาถูกยืดออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่แล้ว เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงของเธอ ไม่ใช่เสียงของอีธาน แต่เป็นเสียงของใครบางคนที่ยืนอยู่หน้าประตู คลาร่าชะงักหัวใจหล่นวูบ อีธานหันขวับไปมองท่าทางเปลี่ยนไปทันที บรรยากาศหนักอึ้งในชั่วพริบตา ขอโทษค่ะ เสียงนั้นดังขึ้นอย่างตกใจ แล้วประตูก็ปิดลงอย่างรวดเร็วราวกับเจ้าของเสียงเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองเข้ามาขัดจังหวะอะไรบางอย่าง คลาร่าตัวแข็งทื่อหน้าซีดเผือด เธอจำเสียงนั้นได้ดี มันเป็นเสียงของเอลเลนหัวหน้าฝ่ายบุคคล เธอเห็น เห็นทุกอย่าง รวมถึงอีธานที่ยืนจ้องเธออยู่ใกล้จนแทบจะได้ยินเสียงลมหายใจ พระเจ้า คลาร่าพึมพำเสียงสั่นมือยกขึ้นปิดหน้า เธออยากจะหายตัวไปจากตรงนี้เดี๋ยวนี้เลย แต่เสียงหัวเราะเบาๆกลับดังขึ้นจากคนตรงหน้า อีธาน เขากำลังหัวเราะใช่ไหม เธอเบิกตากว้างมองเขาด้วยความไม่เชื่อสายตา รอยยิ้มของเขาดู อันตรายกว่าที่เคย คุณตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ อีธานถามเสียงกลั้วหัวเราะดวงตายังเป็นประกาย คลาร่าพยายามพูดอะไรสักอย่างแต่สมองของเธอขาวโพลนไปหมด ทุกอย่างมันบ้าบอไปหมดแล้ว คลาร่าหัวหมุนไปหมด เธอไม่รู้ว่าตัวเองควรจะทำยังไงหรือพูดอะไรดี เสียงหัวเราะทุ้มต่ำของอีธานยังคงดังอยู่ มันไม่ใช่เสียงหัวเราะเยาะ แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความขบขันจริง ฮ่าฮ่า เธอไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้มาก่อน ท่านประธาน เธอพึมพำออกมาในที่สุด ใบหน้ายังร้อนฉ่าหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ อีธานหยุดหัวเราะ แต่มุมปากของเขายังคงยกขึ้น คุณดูตกใจเกินไปนะคลาร่า เขาพูดด้วยน้ำเสียงสบายๆผิดกับบรรยากาศที่ยังตึงเครียดเมื่อครู่ คลาร่ากำมือแน่นหัวใจยังเต้นโครมคราม เอลเลน เธอเข้าใจผิดแน่ๆ เธอพึมพำกับตัวเองดวงตาเต็มไปด้วยความกังวล ข่าวลือในออฟฟิศสามารถแพร่กระจายเร็วกว่าไฟป่าเสียอีก แค่คนเห็นซีอีโอยืนใกล้กับเลขาส่วนตัวแบบนี้มันก็สามารถกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้แล้ว ฉัน ฉันควรจะไปอธิบายให้เธอฟัง คลาร่าหันตัวจะเดินออกไปแต่มืออุ่นๆคว้าข้อมือเธอไว้ก่อน เธอชะงักหันกลับไปมองอีธานด้วยความตกใจ ไม่ต้อง เขาพูดเสียงเรียบแต่แฝงไปด้วยอำนาจ ดวงตาของเขามั่นคงจนคลาร่ารู้สึกได้ แอะ ถ้าเธอเข้าใจผิด แล้วมันเป็นเรื่องผิดตรงไหน อีธานถามกลับทันที คลาร่านิ่งงันหัวใจเหมือนจะหยุดเต้นไปชั่วขณะ เธอมองเขาด้วยความไม่เข้าใจ หมายความว่าไงคะ อีธานมองลึกเข้ามาในดวงตาของเธอ บรรยากาศรอบตัวเงียบลงอีกครั้ง เขาค่อยๆยกมือขึ้น ปลายนิ้วแตะที่เส้นผมของเธอเบา ฮ่าฮ่า คลาร่ากลั้นหายใจร่างกายแข็งทื่อ สัมผัสของเขาอ่อนโยนอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันหมายความว่า อีธานหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะโน้มตัวเข้ามาใกล้ ริมฝีปากของเขาอยู่ห่างจากเธอเพียงไม่กี่นิ้ว ดวงตาสีน้ำตาลเข้มของเขาดูลึกลับและอันตราย บางที ฉันอาจจะอยากให้เธอเข้าใจผิดก็ได้ คลาร่าหายใจสะดุดใจเต้นแรงจนแทบระเบิด นี่มัน เธอกำลังฝันอยู่หรือเปล่า คลาร่ารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงหัวใจของเธอดังก้องอยู่ในหู คำพูดของอีธานนวลซ้ำไปมาในหัว ฉันอาจจะอยากให้เธอเข้าใจผิดก็ได้ นี่เธอได้ยินถูกต้องใช่ไหม เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ริมฝีปากขยับจะพูดอะไรสักอย่างแต่เสียงกลับไม่ออกมา อีธานยังคงมองเธออยู่ใกล้ ใกล้เกินไป เธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นๆของเขาที่รินรดผิว ราวกับว่า ถ้าเธอขยับเข้าไปอีกเพียงนิดเดียว ริมฝีปากของพวกเขาอาจสัมผัสกัน ร่างกายของเธอแข็งทื่อไปหมด เธอไม่เคยเห็นอีธานในมุมนี้มาก่อน ซีอีโอที่มักจะเคร่งขรึมและสุขุมกลับกำลังมองเธอด้วยแววตาที่ทำให้เธอหายใจติดขัด ท่านประธาน เธอเรียกเขาเสียงแผ่ว หวังว่าเขาจะพูดอะไรออกมาทำลายบรรยากาศที่บีบคั้นนี้เสียที แต่เขากลับไม่ขยับไม่พูด แค่จ้องเธอด้วยสายตาที่ลึกจนเธอแทบจมดิ่งลงไปในนั้น เธอกำลังคิดอะไรอยู่คลาร่า น้ำเสียงของเขาต่ำและแผ่วเบาราวกับกำลังล่อลวงให้เธอติดกับ คลาร่ากลืนน้ำลายอีกครั้งพยายามควบคุมตัวเอง ฉัน เธอไม่รู้ว่าตัวเองควรตอบยังไง เพราะในหัวของเธอตอนนี้เต็มไปด้วยคำถามมากมาย นี่มันเรื่องจริงเหรอ ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น แล้วทำไม หัวใจของเธอถึงเต้นแรงแบบนี้ บรรยากาศระหว่างพวกเขายิ่งตึงเครียดขึ้นทุกวินาที จนกระทั่ง ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้นทำลายทุกอย่างในพริบตา คลาร่าสะดุ้งถอยห่างจากอีธานทันที ใบหน้าร้อนวูบความเป็นจริงกระแทกเข้ามาเต็มแรง เธอยืนหอบเบาๆใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ อีธานเองก็กระพริบตาเล็กน้อยราวกับเพิ่งถูกดึงกลับมาสู่โลกแห่งความจริง ท่านประธานค่ะ เสียงของเอลเลนดังลอดเข้ามาพร้อมกับความเร่งรีบในน้ำเสียง ฉันมีเรื่องด่วนต้องแจ้งค่ะ คลาร่าหันไปมองอีธานทันที เธอเห็นเขาถอนหายใจเบาๆก่อนจะกลับเข้าสู่โหมด ซีอีโอคนเดิม ใบหน้าเรียบนิ่งราวกับเมื่อครู่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เข้ามา เสียงเขากลับมาเย็นชาและทรงอำนาจเหมือนเดิม ประตูถูกเปิดออกเอลเลนก้าวเข้ามาด้วยสีหน้ากังวล แต่สายตาของเธอเหลือบมองคลาร่าอย่างรวดเร็วก่อนจะปรายตามองอีธาน เหมือนเธอรับรู้ได้ว่าเมื่อครู่เกิดอะไรขึ้น คลาร่าก้มหน้าหลบสายตาเริ่มรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง เธออยากออกไปจากตรงนี้อยากหายตัวไปเสียเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนที่เธอจะได้ขยับตัวเสียงของอีธานก็ดังขึ้น คลาร่า เธอชะงักเงยหน้ามองเขา อีธานจ้องเธออยู่แววตายังคงมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ อย่าไปไหนไกล ประโยคสั้นๆ แต่ทำให้เธอขยับตัวไม่ออก เธอรู้ นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องนี้ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางอย่างที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน คลาร่านั่งตัวแข็งอยู่กับที่ หัวใจยังเต้นแรงจากเหตุการณ์เมื่อครู่ เธอไม่รู้ว่าตัวเองควรทำอย่างไร เธอควรออกไปจากห้องนี้ไหม หรือควรอยู่ต่อตามที่อีธานบอก เอลเลนยืนอยู่หน้าประตูสีหน้าของเธอยังคงดูเคร่งเครียด แต่ในแววตามีบางอย่างที่คลาร่าไม่สามารถอ่านออกได้ อีธานเอนหลังพิงโต๊ะทำงานขยับตัวเล็กน้อย เพื่อปรับอารมณ์ให้กลับมาเป็นปกติ มีอะไร เขาถามเสียงเรียบแต่น้ำเสียงยังคงทรงพลัง เอลเลนลังเลไปเสี้ยววินาทีก่อนจะเอ่ยออกมา มีปัญหาที่แผนกบัญชีค่ะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ตัวเลขในรายงานการเงินไม่ตรงกัน และดูเหมือนจะมีเงินบางส่วนหายไปจากบัญชีบริษัท อีธานนิ่งไปดวงตาคมกริบขึ้นมาทันที หายไปเท่าไหร่ ประมาณห้าล้านดอลลาร์ค่ะ บรรยากาศในห้องเงียบกริบในทันที คลาร่าหัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเขินอายหรือสับสน แต่เป็นเพราะความตึงเครียดที่ปกคลุมห้องนี้แทน อีธานขมวดคิ้วดวงตาเปล่งประกายอันตราย ใครเป็นคนรับผิดชอบบัญชีนี้ เอลเลนกลืนน้ำลายก่อนจะตอบ หัวหน้าฝ่ายบัญชีบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติในระบบ แต่พวกเขากำลังตรวจสอบว่าเป็นข้อผิดพลาดของซอฟต์แวร์ หรือมีใครบางคนแอบทำอะไรบางอย่าง อีธานเงียบไปครู่หนึ่ง คลาร่ามองเห็นได้ชัดว่าเขากำลังคิดอย่างหนัก จากบรรยากาศเมื่อครู่ที่เต็มไปด้วยความหวั่นไหว ตอนนี้ อีธานกลับกลายเป็นซีอีโอผู้เคร่งขรึมอีกครั้ง ให้ฝ่ายไอทีเช็คระบบทั้งหมด และฉันต้องการรายงานฉบับเต็มภายในคืนนี้ น้ำเสียงของเขาเย็นเยียบและเฉียบขาด เอลเลนพยักหน้าทันที ค่ะฉันจะจัดการให้ เธอส่งสายตาให้คลาร่าเล็กน้อยก่อนจะรีบเดินออกจากห้องไป เมื่อประตูปิดลงความเงียบก็เข้าปกคลุมอีกครั้ง คลาร่ามองอีธานเห็นเขาขบกรามแน่นดวงตาลุกวาวด้วยความโกรธ เธอไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้มาก่อน ห้าล้านดอลลาร์ เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ แต่แฝงไปด้วยอารมณ์บางอย่าง คลาร่าลังเล คลาร่าลังเลแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจพูดออกมา ท่านประธานค่ะ อีธานหันมามองเธอดวงตาเขายังคงเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด มีอะไร น้ำเสียงของเขาไม่ได้เย็นชาแต่ฟังดูห้วนกว่าปกติ คลาร่ากำมือแน่นรวบรวมความกล้า ฉันช่วยอะไรได้ไหมคะ อีธานนิ่งไปครู่หนึ่ง จากนั้น มุมปากของเขายกขึ้นเล็กน้อย แต่ไม่ใช่รอยยิ้มที่ดูอบอุ่นหรือขี้เล่นเหมือนเมื่อครู่ แต่เป็นรอยยิ้มที่ดู อันตราย ช่วยงั้นเหรอ เขาก้าวเข้ามาใกล้เธออีกครั้ง สายตาของเขามีบางอย่างที่ทำให้คลาร่ารู้สึกหนาวสั่น งั้นก็ดีเลย เขาโน้มตัวลงมาเล็กน้อยดวงตาล็อกเข้ากับของเธอ เพราะฉันกำลังต้องการคนที่ฉันไว้ใจได้ เสียงของเขาเบาแต่ทรงพลัง และเธอ คลาร่า อาจจะเป็นคนที่ฉันต้องการมากที่สุดในตอนนี้ หัวใจของคลาร่ากระตุกวูบ เธอไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังเข้าไปพัวพันกับอะไร แต่สิ่งเดียวที่เธอรู้ในตอนนี้ก็คือ เธอไม่มีทางหนีจากเขาได้อีกแล้ว คลาร่ากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าไปในบางสิ่งที่ใหญ่เกินตัว อีธานจ้องเธอด้วยสายตาคมกริบรอคำตอบจากเธอ ฉัน ฉันต้องทำอะไรบ้างค่ะ เธอถามเสียงเบาพยายามรักษาน้ำเสียงให้มั่นคง มุมปากของอีธานยกขึ้นเล็กน้อยดวงตาเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ก่อนอื่น เขาก้าวถอยหลังเล็กน้อยหันไปหยิบแฟ้มเอกสารบนโต๊ะ ฉันต้องการให้เธอช่วยตรวจสอบรายงานการเงินทั้งหมดของไตรมาสนี้ เขาวางแฟ้มหนาหนักลงตรงหน้าเธอ ดูว่ามีจุดไหนที่ดูผิดปกติ หรือมีใครเกี่ยวข้องกับบัญชีที่เงินหายไป คลาร่ามองแฟ้มตรงหน้ารู้สึกหนักใจขึ้นมาเล็กน้อย นี่มันไม่ใช่หน้าที่ของเธอเลยสักนิด แต่เธอรู้ดีว่าปฏิเสธอีธานแบล็กวูดไม่ได้ ได้ค่ะ เธอตอบรับแม้จะรู้สึกกดดันก็ตาม อีธานพยักหน้าเล็กน้อยดวงตายังจับจ้องเธอไม่วาง ดี เขาว่าก่อนจะเสริมขึ้นมาอีกประโยค และอย่าบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด คลาร่าชะงักใจเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้ง หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่า อีธานโน้มตัวเข้ามาใกล้เธออีกครั้งน้ำเสียงต่ำและจริงจัง เราไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ จนกว่าฉันจะมั่นใจได้ว่าไม่มีใครในบริษัทมีส่วนเกี่ยวข้อง เขาหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้คลาร่าขนลุกวูบ เธอจะต้องทำเรื่องนี้เงียบๆและระวังตัวให้มาก บรรยากาศรอบตัวเหมือนจะเย็นลงทันที คลาร่ารู้สึกได้ถึงแรงกดดันมหาศาลที่กำลังกดทับเธอ นี่มัน มันไม่ใช่แค่เรื่องงานธรรมดาอีกต่อไปแล้ว มันอันตรายกว่านั้นมาก เธอเข้าใจใช่ไหมคลาร่า อีธานถามเสียงเบาแต่แฝงไปด้วยอำนาจ คลาร่าหายใจเข้าลึกพยายามข่มความวิตกกังวลในใจ แล้วเธอก็ตัดสินใจ ค่ะฉันเข้าใจ เธอรับแฟ้มเอกสารมาแน่น อีธานจ้องเธออีกครั้งก่อนจะยิ้มออกมาเล็กน้อย แต่คราวนี้มันเป็นรอยยิ้มที่คลาร่าไม่สามารถอ่านออกได้เลย ดีมาก เขาพูดเสียงแผ่ว แต่ในใจของเธอรู้ดีว่า นี่อาจเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล คลาร่ากำแฟ้มเอกสารแน่น มือของเธอเริ่มเย็นเฉียบแม้ว่าอุณหภูมิในห้องจะปกติ เธอไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเข้าไปพัวพันกับเรื่องแบบไหนกันแน่ แต่สิ่งเดียวที่เธอแน่ใจคือ ถ้าเธอก้าวเข้าสู่เกมนี้แล้วเธอจะไม่มีวันถอยกลับไปเป็นคนเดิมได้อีก อีธานเดินกลับไปนั่งที่เก้าอี้ของเขาท่าทางผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อย แต่ดวงตาของเขายังคงจับจ้องเธอไม่ปล่อยให้เธอหลุดจากสายตา เริ่มจากตรวจสอบตัวเลขพวกนี้ก่อน เขาพูดพลางเคาะนิ้วลงบนโต๊ะเบาๆเป็นจังหวะ แล้วถ้าเธอเจออะไรที่ผิดปกติ เขาหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะเอียงศีรษะเล็กน้อย บอกฉันทันที คลาร่ากลืนน้ำลายรู้สึกเหมือนน้ำหนักมหาศาลกดลงบนบ่าของเธอ ค่ะ เธอพยักหน้ารับอย่างหนักแน่น อีธานมองเธอครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาเพียงเสี้ยววินาที ดี จากนั้นเขาก็เอนตัวพิงเก้าอี้ดวงตาฉายแววครุ่นคิด คืนนี้ฉันจะไปงานเลี้ยงที่โรงแรมดาเวนพอร์ต น้ำเสียงของเขาฟังดูราบเรียบแต่แฝงไปด้วยอะไรบางอย่าง เธอไปกับฉัน คลาร่าตกใจเงยหน้าขึ้นมามองเขาทันที ไปงานเลี้ยง กับท่านประธาน ใช่ เขาตอบสั้น ฮ่าฮ่า เธอรู้สึกถึงลางสังหรณ์แปลก ฮ่าฮ่า นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องงานธรรมดาแน่ ฮ่าฮ่า แต่ทำไมฉันต้องไปค่ะ เธอกลั้นใจถามออกไป อีธานมองเธออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่ทำให้เธอขนลุก เพราะฉันต้องการคนที่ไว้ใจได้อยู่ข้างๆ สายตาของเขาจับจ้องเธอแน่นไม่ยอมให้เธอหลบหนี และตอนนี้ เขาโน้มตัวเข้ามาเล็กน้อยน้ำเสียงต่ำและมั่นคง คนคนนั้นก็คือเธอคลาร่า หัวใจของเธอกระตุกวูบ บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัดราวกับมีเพียงพวกเขาสองคนอยู่ในโลกใบนี้ เธอควรจะตอบตกลงไหม หรือเธอควรถอยออกจากเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด แต่เมื่อเธอสบตากับอีธาน เธอรู้ได้ทันทีว่าเธอไม่มีทางเลือกอีกแล้ว คลาร่ากำมือแน่น เธอรู้ว่าเธอไม่ควรถูกดึงเข้าไปในเรื่องนี้ แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ ข้าฉันจะไป เธอตอบเสียงเบาแต่หนักแน่นพอให้อีธานพอใจ มุมปากของเขายกขึ้นเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้า ดี เขาหยิบแก้วกาแฟขึ้นจิบช้าๆดวงตายังคงมองเธอราวกับกำลังอ่านความคิด ฉันจะให้เอลเลนเตรียมชุดให้เธอ เราจะออกจากบริษัทตอนหนึ่งทุ่ม คลาร่าพยักหน้ารับแม้ในใจจะเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมเขาถึงอยากให้เธอไปงานเลี้ยงด้วย งานนี้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องเงินหายหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเพียงข้ออ้างของเขา เธอสลัดความคิดนั้นออกจากหัวก่อนจะลุกขึ้นยืนพร้อมกับแฟ้มในมือ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวไปตรวจสอบเอกสารก่อนนะคะ อีธานมองเธอครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า ไปเถอะ แต่จำไว้นะคลาร่า เธอชะงักเท้าหยุดอยู่หน้าประตู ตั้งแต่วันนี้ น้ำเสียงของเขาฟังดูราบเรียบแต่กลับทำให้เธอขนลุกวูบ เธอไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วยของฉันอีกต่อไปแล้ว คลาร่าหันกลับมามองเขาดวงตาสั่นไหว หมายความว่า เธอพยายามถามแต่เสียงของเธอกลับเบาหวิว อีธานยิ้มมุมปากก่อนจะเอนตัวพิงเก้าอี้มองเธอด้วยสายตาลึกลับ คืนนี้ เธอจะได้รู้เอง หัวใจของคลาร่าเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เธอไม่รู้ว่ากำลังก้าวเข้าสู่เกมแบบไหน แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้แน่ชัดคือ ตั้งแต่วินาทีนี้ชีวิตของเธอ จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป คลาร่าเดินออกจากห้องทำงานของอีธาน แต่หัวใจของเธอยังคงเต้นรัว เธอพยายามหายใจเข้าลึกๆเพื่อเรียกสติกลับมา แต่คำพูดของเขายังคงดังก้องอยู่ในหัว ตั้งแต่วันนี้เธอไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วยของฉันอีกต่อไปแล้ว หมายความว่าอย่างไร เธอรีบเดินไปยังห้องทำงานของตัวเองวางแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะ พยายามโฟกัสกับตัวเลขและรายงานที่อยู่ตรงหน้า แต่สมองของเธอกลับวุ่นวายไปหมด เธอพลิกเอกสารทีละหน้าตรวจสอบตัวเลขอย่างละเอียด ทุกอย่างดูปกติในช่วงสองไตรมาสแรก แต่เมื่อเธอเปิดไปยังหน้ารายงานล่าสุด เธอก็เริ่มสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ ตัวเลขบางจุดดูไม่สมเหตุสมผล มีเงินก้อนหนึ่งถูกย้ายออกไปยังบัญชีที่ไม่คุ้นเคย เธอขมวดคิ้วหยิบปากกามาขีดเส้นใต้จุดที่น่าสงสัย บัญชีนี้เป็นของใคร เธอเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์พยายามสืบค้นข้อมูล แต่ก่อนที่เธอจะได้ทำอะไรต่อ อิง เสียงข้อความแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ดังขึ้น เธอหยิบมันขึ้นมาดูหน้าจอปรากฏข้อความสั้นๆจากหมายเลขที่ไม่รู้จัก อย่ายุ่งกับเรื่องนี้ถ้าเธออยากปลอดภัย คลาร่าตัวแข็งทื่อ ความเย็นเยียบแล่นไปทั่วสันหลัง เธอเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆห้องทำงาน จู่ๆเธอก็รู้สึกเหมือนกำลังถูกจับตามอง เธอควรทำอย่างไรดี เธอควรแจ้งอีธานไหม หรือควรทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วถอยออกจากเรื่องนี้ แต่เมื่อเธอนึกถึงสายตาของอีธานเมื่อตอนที่เขาพูดว่า ฉันต้องการคนที่ไว้ใจได้อยู่ข้างๆ เธอก็กัดฟันแน่น เธอรู้ดีว่าถึงจะพยายามถอยออกจากเรื่องนี้แล้ว มันก็สายเกินไปแล้ว คลาร่ากำโทรศัพท์แน่น ข้อความปริศนายังคงแสดงอยู่บนหน้าจอ เธอรู้ดีว่าตอนนี้เธอไม่มีทางถอยหลังได้อีกแล้ว เธอลุกขึ้นหยิบแฟ้มเอกสารแล้วเดินออกจากห้องทำงาน เธอรู้ว่ามีเพียงคนเดียวที่เธอไว้ใจได้ในสถานการณ์นี้ และคนนั้นคืออีธาน แบล็กวูด เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปในห้องทำงานของเขา อีธานกำลังยืนอยู่ริมหน้าต่างดวงตามองออกไปยังเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟยามค่ำคืน เขาหันกลับมาทันทีที่เธอเดินเข้าไป มีอะไร คลาร่ากลืนน้ำลายก่อนจะยื่นโทรศัพท์ให้เขาดู ฉันได้รับข้อความนี้ค่ะ อีธานรับโทรศัพท์ไปดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวทันทีที่อ่านมันจบ บรรยากาศรอบตัวเย็นเยือกขึ้นมาในทันที เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามองเธอ เธอกลัวไหม คลาร่ารู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรง แต่เธอก็รู้คำตอบของตัวเองดี เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะตอบออกไปอย่างหนักแน่น ไม่ค่ะ อีธานจ้องเธออยู่ครู่หนึ่งก่อนที่มุมปากของเขาจะยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเล็ก ฮ่าฮ่า ดี เขาวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะก่อนจะเดินเข้ามาใกล้เธอ เพราะตอนนี้เธอไม่ได้อยู่คนเดียว เขาหยิบแฟ้มเอกสารไปจากมือของเธอ เปิดดูข้อมูลที่เธอขีดเส้นใต้ไว้ จากนั้นก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจ เธอทำได้ดีมากคลาร่า เธอรู้สึกถึงความอุ่นวาบในอกเมื่อได้ยินคำชมจากเขา แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรออกมาอีธานก็หันไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรออก จัดการสืบหาต้นตอของข้อความนี้ และตรวจสอบบัญชีต้องสงสัยในรายงานการเงินเดี๋ยวนี้ น้ำเสียงของเขาเย็นชาและเฉียบขาด คลาร่ามองเขาอย่างประทับใจ เขาไม่ใช่แค่ ซี อี โอ ผู้ทรงอำนาจแต่ยังเป็นคนที่พร้อมจะปกป้องคนของเขาด้วย คืนนั้นคลาร่าร่วมงานเลี้ยงกับอีธาน เธออยู่ข้างเขาตลอดเวลา แม้จะยังไม่เข้าใจทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้น แต่เธอรู้ดีว่าตัวเองได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโลกของเขาแล้ว และที่สำคัญที่สุด เธอรู้ว่าเธอไว้ใจเขาได้ อีธานเองก็ดูจะรับรู้ถึงความคิดของเธอ เขาหันมาสบตาเธอ ก่อนจะพูดขึ้นเบา ฮ่าฮ่า เธอทำให้ฉันประทับใจนะคลาร่า หัวใจของเธอเต้นแรงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มันไม่ใช่เพราะความกลัว แต่มันเป็นเพราะเขา และนี่คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่มากกว่าการเป็นผู้ช่วยธรรมดา บางสิ่งที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาล The End.